ดาวเล่จุติ
ยิงธนูร้อยศร
สวัสดีครับ เรายังอยู่กันกับเกมบันทึกลับสามก๊กกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นการรีวิวนะครับแม่ทัพแดงรุ้งเจนห้านะครับของทีมจ๊กก๊กที่มีชื่อว่าเล่าปี่ผู้ยิ่งใหญ่
ใครจะเข้าใจความรู้สึกของสาวบานสวนท้อ
สกิลและความสามารถของแม่ทัพนั้นนะครับจะเป็นอย่างไร สามารถรับชมได้ในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ
ฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่น เป็นภารกิจที่สำคัญ
ในอันดับแรกนะครับเราจะมาดูสกิลตอนกลายร่างกันก่อนนะครับฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่น สร้าง damage ธาตุแสงใส่ฝ่ายศัตรูทั้งหมดนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ และจะเสริมสร้างโล่ป้องกันพิเศษนะครับเท่ากับค่าโล่ป้องกันสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเล่าปี่แก่แม่ทัพฝ่ายตนทั้งหมดนะครับก็จะคิดจากค่าโล่ป้องกันสูงสุดนะครับของเล่าปี่ยิ่งเล่าปี่มีค่าป้องกันโล่สูงนะครับการเสริมโล่ป้องกันพิเศษให้กับแม่ทัพในทีมของเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับและจะทำการคืนชีพนะครับแม่ทัพที่อยู่ติดกันทั้งหมดหากที่อยู่ติดกันยังมีชีวิตอยู่นะครับก็จะทำให้แม่ทัพสูงสุดสองรายจะปล่อยท่าไม้ตายเพิ่มเติมนะครับโดยที่จะไม่หักเกรดค่าไม้ตายออกไปนะครับก็คือสามารถใช้ท่าไม้ตายได้เลยนะครับและเงื่อนไขนะครับมีอยู่ว่าแม่ทัพที่อยู่ติดกับเล่าปี่เท่านั้นนะครับดังนั้นนะครับเราควรจะเอาเล่าปี่ไว้ตรงกลางนะครับจะไว้ตรงกลางด้านหน้าหรือว่าตรงกลางด้านหลังก็ได้แล้วแต่นะครับถ้าแม่ทัพที่ติดกันนะครับของเล่าปี่ตายก็จะฟื้นคืนชีพได้นะครับแต่ถ้าหากยังไม่ตายก็จะทำให้สามารถปล่อยท่าไม้ตายได้โดยที่ไม่หักค่าของเกรดท่าไม้ตายออกไปนะครับ และในสกิลต่อมานะครับก็จะเป็นสกิลโจมตีทั่วไปนะครับฟื้นฟูฮั่นจะสุ่มทำ damage ธาตุแสงนะครับใส่ฝ่ายศัตรูทั้งหมดนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และจะทำการเพิ่มค่าเพิ่ม damage นะครับและเลี่ยง damage ฝ่ายตนทั้งหมดนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสองรอบ สกิลต่อมานะครับก็จะเป็นสกิลค่าโกรธนะครับ ผู้มีเมตตาย่อมไร้ศัตรู
คารวะสวนท่อ คารวะสวนท่อ คารวะสวนท่อ
จะทำการสร้าง damage ธาตุแสงนะครับใส่ฝ่ายศัตรูทั้งหมดนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ฝ่ายเราทั้งหมดนะครับจะได้รับการรักษาเท่ากับค่า เอช พี สูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเล่าปี่นะครับ ส่วนที่เกินนะครับก็จะแปลงไปเป็นโล่ และจะทำการถ่ายโอนเอฟเฟกต์นะครับประเภทจำกัด damage หนึ่งอันนะครับ และเอฟเฟกต์ debuff นะครับประเภท status สองอันแบบสุ่มนะครับของแม่ทัพรอบๆเล่าปี่นะครับหนึ่งรายเอาแค่หนึ่งรายนะครับสุ่มเสริมให้กับแม่ทัพฝ่ายศัตรูทำให้แม่ทัพที่อยู่ติดกันกับเล่าปี่นะครับได้รับการลด damage ลงนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนที่ออก turn นะครับต่อเนื่องหนึ่งรอบในส่วนนี้นะครับจะขออธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าจะสุ่มแม่ทัพหนึ่งรายนะครับที่อยู่รอบๆเล่าปี่และจะทำการนะครับถ่ายโอนเอฟเฟกต์ประเภทจำกัด damage ของแม่ทัพนั้นนะครับและเอฟเฟกต์ debuff นะครับประเภท status สองอันของแม่ทัพนั้นด้วยนะครับจะสุ่มไปให้กับแม่ทัพฝ่ายศัตรูซึ่งแม่ทัพฝ่ายศัตรูนั้นก็จะได้รับเอฟเฟกต์ที่ไม่ดีของแม่ทัพของเรานะครับไปให้กับแม่ทัพฝ่ายศัตรูและจะทำให้แม่ทัพที่สุ่มมาของฝ่ายเรานั้นจะได้รับการลด damage ลงนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อทำการออก turn ก็จะทำให้โดนโจมตีเบาลงนะครับและจะทำการสุ่มแม่ทัพรอบๆนะครับหนึ่งรายปล่อยสกิลค่าโกรธทันทีนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้ค่าโกรธก็คือสรุปแล้วสุ่มสองรายนะครับรายหนึ่งเอา buff ที่ไม่ดีไปให้ศัตรูอีกรายหนึ่งจะสุ่มการออกสกิลค่าโกรธได้เลยนะครับ ในส่วนสกิลต่อไปนะครับก็จะเป็นสกิลท่าไม้ตายนะครับเจ้าเหลี่ยสว่างโลก
ดาวเล่จุติ ดาวเล่จุติ
ในส่วนสกิลท่าไม้ตายนั้นนะครับก็จะเหมือนสกิลค่าโกรธทุกอย่างเลยนะครับก็จะมีในส่วนที่แตกต่างไปนะครับก็จะเป็น damage ธาตุแสงที่ทำกับศัตรูนะครับก็จะเพิ่มเป็น เจ็ดร้อยหกเปอร์เซ็นต์ นะครับและจะทำการรักษาฝ่ายเราทั้งหมดนะครับ เอช พี สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเล่าปี่นะครับและในการลด damage นะครับเวลาออก turn ของแม่ทัพของเรานะครับก็จะลด damage ได้เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกนั้นครับก็จะเหมือนกันหมดทุกอย่างเลยนะครับ และสกิลสุดท้ายนะครับก็จะเป็นสกิล passive นะครับปกครองด้วยเมตตา เมื่อแม่ทัพนะครับที่ติดอยู่กับเล่าปี่อย่างน้อยสองรายนะครับยังมีชีวิตอยู่จะได้รับการเลี่ยงเอฟเฟกต์นะครับประเภทควบคุม damage นะครับและมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการต้านทานเอฟเฟกต์ debuff นะครับประเภท status นะครับและในทุกรอบนะครับที่ได้รับ damage เกินกว่าค่า เอช พี สูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของตนนะครับจะได้รับนะครับไร้ศัตรูต่อเนื่องหนึ่งรอบเลยนะครับอันนี้ถือว่าดีมากเลยนะครับ และทุกการเริ่มแต่ละรอบนั้นนะครับจะทำการสุ่มแม่ทัพนะครับที่ติดกันหนึ่งรายนะครับที่ติดกับเล่าปี่นะครับหนึ่งรายได้รับโล่เพิ่มเติมนะครับเท่ากับค่าโล่ป้องกันสูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเล่าปี่และจะทำการเพิ่มพิทักษ์จอมกษัตริย์นะครับต่อเนื่องหนึ่งรอบก็จะมีแม่ทัพหนึ่งรายนะครับที่อยู่ติดกับเล่าปี่นะครับจะได้รับการสุ่มนะครับและจะได้รับพิทักษ์จอมกษัตริย์นะครับความหมายของพิทักษ์จอมกษัตริย์นะครับก็จะหมายความว่า damage ทั้งหมดนะครับที่ได้รับจะลดลงนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และทุกครั้งนะครับที่ถูกโจมตีตนเองและเล่าปี่นะครับก็จะได้รับโล่ป้องกันนะครับเท่ากับค่าโล่ป้องกันสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเล่าปี่และจะได้รับการเพิ่มพลังป้องกันอีกนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แถมยังต้านทานเอฟเฟกต์ประเภทจำกัด damage นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และจะต้านทานเอฟเฟกต์ debuff นะครับประเภท status นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับและเมื่อแม่ทัพนะครับที่ติดอยู่กับเล่าปี่นะครับออก turn ไปจะได้รับการสุ่มเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับฝ่ายตนสองรายในแต่ละคนนั้นนะครับแต่ละรอบจะเกิดได้สูงสุดสองครั้งเท่านั้นนะครับก็คือรอบละสองครั้งนะครับต่อคนนะครับและนี่นะครับก็จะเป็นสกิล passive นะครับของเล่าปี่นะครับสกิลของเล่าปี่นั้นสั้นมากเลยนะครับแต่ว่าสกิลนั้นนะครับค่อนข้างที่จะดีมากเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับเราไปดูการออกสกิลนะครับของเล่าปี่กันนะครับว่าการต่อสู้จริงๆแล้วนะครับสกิลนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับในการจัดทีมนั้นนะครับผมก็จะเอาเล่าปี่นะครับไว้ตรงกลางด้านหน้านะครับเพราะเล่าปี่นั้นนะครับจะเป็นตัว buff ของทีมเลยนะครับเพราะแม่ทัพในทีมนะครับที่อยู่บริเวณรอบๆเล่าปี่นะครับก็จะมีอยู่สามคนด้วยกันนะครับก็จะได้รับ buff ของเล่าปี่ทั้งหมดเลยนะครับ
ทหารม้าบุกทะลวง
ความแค้นกัดกินหัวใจ
ม้าเหล็กผู้ยิ่งใหญ่ เจ้าเล่ห์จุติ
เมื่อเล่าปี่นะครับทำการโจมตี skill ออกไปนะครับก็จะโจมตีด้วยท่าไม้ตายนะครับใส่ศัตรูทั้งหมดนะครับและก็จะทำการรักษานะครับให้กับฝ่ายเราทั้งหมดด้วยนะครับปริมาณที่รักษานะครับค่า เอช พี สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของเล่าปี่นะครับส่วนเกินก็จะแปลงไปเป็นโล่นะครับ และก็จะทำการสุ่มแม่ทัพหนึ่งคนนะครับบริเวณรอบๆเล่าปี่นะครับทำการโจมตี skill ค่าโกรธออกไปได้เลยนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีค่าโกรธก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดู buff นะครับแม่ทัพที่อยู่รอบๆบริเวณเล่าปี่นะครับว่าได้รับ buff อะไรบ้างนะครับ จะเห็นว่าม้าเฉียวนะครับได้รับพิทักษ์จอมกษัตริย์นะครับ damage ที่ได้รับนะครับจะลดลง สรุปแล้วนะครับเล่าปี่นั้นนะครับก็เป็นตัว support ของทีมนะครับแบบเป็น support จ๋าเลยนะครับไม่ค่อยมี damage อะไรมากนักนะครับความสามารถนั้นนะครับก็จะทำการรักษานะครับให้กับฝ่ายของเราทั้งหมดเลยนะครับและก็ยังทำโล่ได้ส่วนหนึ่งนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับเล่าปี่นั้นนะครับจะเน้นหนักไปในการ buff ให้กับแม่ทัพที่อยู่บริเวณรอบๆเล่าปี่เท่านั้นนะครับอย่างเช่นนะครับจะสามารถถ่ายโอนเอฟเฟกต์นะครับประเภทจำกัด damage นะครับและเอฟเฟกต์ debuff นะครับประเภท status นะครับของแม่ทัพบริเวณรอบๆหนึ่งคนนะครับไปให้ศัตรูนะครับแล้วแม่ทัพนั้นนะครับจะได้รับการลด damage การโจมตีจากศัตรูได้จำนวนหนึ่งนะครับและแม่ทัพบริเวณรอบๆนั้นนะครับก็จะสามารถปล่อย skill ค่าโกรธฟรีๆได้หนึ่งครั้งนะครับต่อหนึ่งรอบที่เล่าปี่ skill ออกไปนะครับแต่ถ้าเป็น skill ตอนกลายร่างแล้วนะครับก็จะโกงขึ้นไปอีกนะครับก็จะสามารถนะครับคืนชีพให้กับแม่ทัพนะครับที่อยู่บริเวณ รอบๆได้นะครับและถ้าหากแม่ทัพนั้นยังไม่ตายนะครับก็จะทำให้แม่ทัพสองลายนะครับปล่อยท่าไม้ตายได้ฟรีๆหนึ่งครั้งนะครับและในส่วนของ skill passive ของเล่าปี่นั้นก็น่าสนใจนะครับก็จะทำให้แม่ทัพนะครับที่อยู่รอบๆบริเวณเล่าปี่นะครับได้รับ life ศัตรูได้ด้วยนะครับและยังสามารถได้รับโล่นะครับเพิ่มเติมคิดจากค่าป้องกันของเล่าปี่เองนะครับและที่สำคัญนะครับจะได้การรับเอฟเฟกต์นะครับพิทักษ์จอมกษัตริย์นะครับก็จะสุ่มแม่ทัพหนึ่งคนนะครับที่ได้นะครับแม่ทัพที่ได้พิทักษ์จอมกษัตริย์นั้นนะครับ
ทะลวงแนวศัตรู
damage ทั้งหมดที่ได้รับนะครับจะลดลงนะครับและทุกครั้งที่ถูกโจมตีนะครับก็จะได้รับโล่เพิ่มขึ้นนะครับและพลังป้องกันเพิ่มขึ้นด้วยนะครับแถมยังต้านทานประเภทการจำกัด damage ได้ด้วยนะครับและ debuff นะครับประเภท status ก็สามารถต้านทานได้นะครับและเมื่อแม่ทัพนะครับที่อยู่ติดกันกับเล่าปี่ออก turn นะครับก็จะเพิ่มพลังโจมตีและป้องกันได้ด้วยนะครับสรุปแล้วนะครับเล่าปี่นั้นนะครับก็มาเป็นตัว support ของทีมเป็นตัว buff ของทีมนะครับการที่ทีมของเรานั้นมีตัว damage อยู่แล้วนะครับการที่ได้เล่าปี่มาก็จะเป็นกำลังเสริมนะครับให้กับทัพของเรานะครับและถ้าหากการจัดทีมนั้นนะครับเราเอาเล่าปี่ไว้ตรงกลางด้านหน้านะครับตัวทำ damage ที่อยู่ด้านหน้าของเราก็จะเก่งขึ้นด้วยนะครับยังไงนะครับผู้เล่นที่ชอบสายจ๊กก๊กนะครับก็ลองนำเล่าปี่ไปจัดทีมดูนะครับว่าทีมของตัวเองนะครับเหมาะสมในการไว้ตำแหน่งไหนนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ